ครับก็หลังจากที่เรารื้อ เครื่องฟอกอากาศนะครับ ตัวนี้ก็ มีการเปิดไม่ติดนะครับ เจ้าของแจ้งว่าเปิดไม่ติดซื้อมาได้แป๊บเดียว จากการตรวจสอบด้วยสายตาเนี่ยก็พบกับIC ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปให้ดูนะครับ อันนี้กล้องไม่โฟกัส มีการไหม้ระเบิด ตัวนี้ก็จะเป็น IC แปลงไฟ นะครับลดไฟ มาเหลือไฟต่ำเพื่อมาเลี้ยงวงจรส่วนนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน IC ตัวนี้ดูนะครับ แล้วลองเปิดเครื่องว่า มันจะสามารถ เปิดเครื่องได้หรือไม่นะครับ นะฮะ มีอาการจอไม่ติดนะครับ คือเปิดไม่ได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผม จะลองทำการเปลี่ยนดูนะครับ หลังจากที่เรา ลอย IC ออกแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาของแผ่นปริ้นอย่างนี้นะฮะ ผม จริงๆจะใช้ที่เป่าลมร้อนเป่าออกก็ได้ แต่ว่าผมใช้แค่ บัดกรีนะครับ ผมใช้แค่บัดกรี ธรรมดา ก็ วิธีการก็ อย่างที่ช่างหลายๆท่านทำนะครับ ก็คือ ไล้ตะกั่ว นะครับร่องรอยยังพอมีอยู่ไล้ตะกั่วที่ขา IC นะครับ มีแค่8ขาเอง แล้วก็ เอา หัวแรงนะครับ สลับไปสลับมา ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่างงัด ไล่ไปไล่มาไล่ไปจนความร้อนได้ จนตะกั่วเดือดแล้วก็ ใช้คีม ค่อยๆยกออก นะครับ ย้ำว่าค่อยๆยกออกนะครับ ถ้ายกแรงเนี่ย ลายปริ้นอาจจะขาดได้ อาจจะเป็นงานยาวนะครับ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผมใช้ น้ำยาตัวนี้นะฮะทั่วๆไป อันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทนะ แต่ว่าใช้ค่อนข้างดีนะครับ ในการล้าง คราบบัดกรีแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ใส่ IC ตัวใหม่เข้าไป นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเบอร์ XL Semi นะฮะ XL 2009 E นะครับ เบอร์เดิม นะฮะ XL Semi XL 2009 นะครับ อะไรของเครื่องฟอกอากาศตัวนี้หาค่อนข้างยากนะครับ นี่ผมสั่งมาประมาณ เกือบ2อาทิตย์ได้ฮะ เดี๋ยวลองประกอบ IC ตัวใหม่เข้าไปแล้วลอง เปิดเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่องจะทำงานได้ปกติไหมเดี๋ยวก่อนประกอบเนี่ยผมจะลองวัดค่าโอห์ม ดูนะครับว่ามีการช็อต ตรงฝั่งขาออก อะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกันให้ IC ไม่ให้ IC ระเบิดไปอีกตัวนะฮะ โอเคครับ ครับก็หลังจากที่ผมได้ ลง IC ตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ก่อนลงได้วัด อุปกรณ์รอบๆแล้วนะครับว่ามีตัวช็อตไหม วัดโอห์มวัดความต้านทานนะครับก็ไม่พบความผิดปกตินะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า IC ตัวนี้ทำงานจนร้อน แล้วก็ ช็อตระเบิดก็เป็นไปได้นะครับ ก็ อย่าลืมเอาออกด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อไปช็อตในวงจร เมื่อทำความสะอาดจุดบัดกรีเสร็จแล้ว ก็ลองเช็คนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่จะมองเห็นป่ะ ลองตรวจสอบ ขาอุปกรณ์ นะฮะว่ามีการช็อตไหมนะครับ ผมก็ ลอง ทำความสะอาด แล้วก็ลองใช้แว่นขยาย ส่องอุปกรณ์รอบๆก็ไม่พบจุดช็อตนะครับ อย่างนี้ก็ ลองประกอบเครื่อง แล้วก็ ลองเปิดดู คิดว่าน่าจะทำงานได้นะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาลองประกอบเครื่องกันดูครับ ครับ ก็หลังจากที่ได้เปลี่ยน IC นะครับ IC เป็น IC รถไฟนะครับ จากแรงดันสูงเหลือแรงดันต่ำ ก็ เดี๋ยวก่อนประกอบเราจะลองวัด power supply อีกทีนึง ตัว power supply ครับจะอยู่ตรงนี้ ใต้ฐานนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เวลาวัดก็ระมัดระวัง ฝั่ง ไฟออกนะครับแรงดันต่ำตรงนี้ ก็ 24 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดดู โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดดู ก็ ออนเครื่องครับ นี่ครับ24 โวลต์นะครับ ไฟมาปกตินะครับ ก็เดี๋ยวปิดสวิตช์ ชักปลั๊ก ลองประกอบเลยครับ ในส่วนตรงนี้ก็ วิธีการถอดใช้วิธีการสไลด์นะครับ มันจะมี แง่งตรงนี้นะครับ สไลด์ขึ้น ตอนใส่ก็สไลด์ขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ ทางด้านฝั่งนี้ ใกล้ๆนะครับ มันจะมีร่องนะครับ ด้านหน้าจะมีร่อง ใส่ตรงๆแล้วก็สไลด์เข้า สไลด์ขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไป จะมีอยู่3จุด นะครับ ไม่ต้องกลัวใส่ผิดนะครับ เพราะว่า มันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกันนะครับ สามารถใส่ได้เลย ก็เวลาใส่ก็เบาๆมือนะครับ เพราะว่า มัน ค่อนข้าง บอบบางนิดนึง เมื่อสักครู่เห็นไฟเข้าแล้วนะครับ เป็นหลอด LED ทำงาน น่าจะเป็นไฟค้างจาก capacitor โอเค ก็ใส่ตรงๆครับ อย่างนี้มันจะลงทันที สังเกตด้านข้างให้มันแนบสนิทแบบนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็สไลด์ขึ้นไปเลย แค่นั้นเอง โอเค ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ จะมี ตัวนี้ เดี๋ยวผมลอง เทสก่อนแล้วกันครับว่า ไฟใช้ได้ปกติไหม นี่นะครับ จอแสดงผลนะครับตรงนี้ ครับ ไฟเข้าแล้วครับ มาดูการใส่ แผงด้านข้างนะครับตรงนี้ ก็ เหมือนเดิมครับ มันจะมี แง่ง ตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตรงรู แล้วก็สไลด์ เข้า นะฮะ แล้วก็สไลด์ค่อยๆสไลด์เข้าไป นะครับ รูน็อตก็จะตรงกัน ก็จะมีน็อต1ตัว แล้วก็ จะมีด้านล่างหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวใส่ตรงนี้1ตัว ครับหลังจากสไลด์แล้วก็ใส่น็อตนะครับน่าจะเป็นน็อตตัวสั้นนะครับ สังเกตจาก ตรง รูน็อตนะครับก็จะเล็กๆนิดนึง เดี๋ยวนะฮะ ใส่พอตึงๆเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะใส่ด้านนี้ ไม่มีแล้วนะฮะ มาก็ ใส่ตัวบนเลย ตรงๆนะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นมา สุดพอดี น็อตด้านบนนะครับ จะมีด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ใส่ฝาหลังครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับจะเป็นแง่ง ใส่สไลด์เข้าเหมือนเดิมครับ สไลด์ขึ้นไป จะมีน็อตด้านใน3ตัวนะครับตรงนี้ 1 2 3นะครับ ผมจะลองใส่น็อตนะฮะ เป็นน็อตหัว taper นะครับข้างใน โอเค ตัวหนึ่ง อ๋อด้านในครับ ด้านในจะมีตัวนะฮะ ด้านในสุดเลย โอเค ขันพอตึงๆมือนะครับ ท้ายก็ ฝาหน้าครับตัวนี้ ตรงนี้ก่อน โอเค ก็มาใส่ ด้านหลังครับ ทางฝั่ง power supply ใส่ไปตรงๆนะครับตรงนี้ โอเคครับ น็อต4ตัว โอเคครับก็พอตึงๆมือนะครับ จากนั้นก็ อุดปิดรูน็อตนะครับ นี้ โอเค ก็ตั้ง ใส่ กองนะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์ นี่ก็ไว้ข้างบนจะได้ ดึงง่ายๆโอเค ฝาหน้าครับ จะเป็นแง่งลงไปด้านนี้นะฮะ แค่นั้นเอง โอเคครับมาลองเสียบปลั๊ก นะครับเสียบปลั๊ก ไปเข้าครับ ตอนนี้ทำงานแล้วครับ ด้านในก็จะเป็น ลมออกมาฮะ นี่ครับ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ ราคา ตามท้องตลาดถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับสำหรับ เจ้าเครื่อง ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรสักครู่นะครับ เดี๋ยวนะผม หายี่ห้อสักแป๊บนึง ผมเจอละ อะไรนะ Xiaomi นะฮะ Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro แพงครับ 7,000 กว่าตัวนี้ เจ้าของแจ้งว่าใช้มาแป๊บเดียว เสียนะครับ ก็ อะไรผมก็ ตอนแรกก็กะว่าจะซ่อมไม่ได้นะครับ อาศัยว่า เป็นคนช่างสังเกตก็ลองดูแผงวงจร ก็ พบกับเจ้า IC นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้ให้นะฮะ IC เป็นบอร์ดควบคุม control ตัวนี้เป็นจอ touch screen ด้วย โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมBenQ Service ครับ อธิบายผิดถูกอย่างไรขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ